ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์เมื่อวานเป็นคลิปสั้นคลิปงง
ค่ะ
ว่าไปกินงูในผับแล้วสาวสองโดนซ้อมโดยการ์ด
คือกินงูเนี่ย oral sex นะ
อืม
oral sex
อา
จบอยู่แค่นั้นเราเลยเฮ้ยอะไรเนี่ยข่าวนี้คืออะไรนักข่าวทีมข่าวช่อง8เก่งมากไปเสาะแสวงหาไปตามไปสัมภาษณ์มาทุกมุมมอง
อืม
รู้เรื่องเลยวันนี้ข่าวยาวเลยทีเดียว ต้องบอกว่าเกิดขึ้นที่ผับแห่งหนึ่งที่อุดรธานี ต้นเรื่องก็คือสาวสองถูกทำร้ายตามที่เขาอัดคลิปแล้วไปแชร์อยู่ในโลกออนไลน์นะเธอบอกว่าเธอโดนการ์ดซ้อมทำร้ายดั้งหักเลยแล้วเธอเป็นสาวสองแค่ไปเที่ยวทำไมต้องโดนซ้อมขนาดนี้
อืม
ไปดูคลิปนี้กันก่อนค่ะ
ตั้งหมดเลยตั้งคณะคติเป็นละครเป็นพยานกัน กาดนะลุม แจ้งความเหตุ ไม่รู้ตังค์ไม่อยู่แล้วค่ะลุง กาดลุม
การถ้าตีคนเดียวจะได้บ้า จะบอกให้ การเห็นคนหนึ่งตีการเห็นคนหนึ่งตีก็มาตีด้วยกัน
นี่ฟังพี่นะพี่ไม่ได้ปกป้องคือให้ไปแจ้งความ
อันนี้เป็นคลิปจากสาวสองที่เอาไปให้เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้เอาไปแชร์
อืม
แล้วก็เป็นข้อมูลจากสาวสองว่าเธอแค่ไปเที่ยวทำไมกาดต้องมาทำแบบนี้กับเธอทำให้เกือบเสียโฉมดั้งก็หักเพิ่งไปเสริมมาเธอกับเพื่อนๆก็แค่เข้าห้องน้ำไปกินงูผู้ชายก็คือออรัลเซ็ก
อืม
นะคะก็ถามว่าอ่ะแทบจะสถานบันเทิงทุกที่มันก็มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ถ้าหากว่าสองฝั่งสมยอมกัน
แต่จริงๆเขาไม่ให้ทำอะ
มันไม่ใช่ที่ที่จะไปทำกันไปเปิดโรงแรมเถอะ
เขาไม่ ประมาณนั้นนะเธอก็บอกว่าอ้าวแล้วยังไงก็ฉันก็อยู่ในส้วมของฉันปิดประตูแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วกาดก็ลากพวกเธอออกมาแล้วก็เหมือนกับทำร้ายพวกเธอด้วยอยู่หน้าผับแห่งหนึ่งนะคะแถวอุดร แล้วทีนี้ก็ถ้าอยากจะเคลียร์ไปหาตำรวจซะซึ่งเธอก็น่าจะไปหาตำรวจหลังจากนั้นนะคะทีนี้แน่นอนเราไปเจอผู้เสียหายที่เป็นสาวสอง
อืม
ชื่อน้องโชค่ะน้องโชในสภาพวันถัดมาเป็นแบบนี้
โอ้ยโอ้ยนั่งแทบไม่ได้นะ
นั่งแทบไม่ได้
ระบมอะเนาะ
ระบมสะบักสะบอมชื่อนายกติกาศรีบุญเรืองอายุ 22 ไปหาเธอที่บ้านโนนดินแดงบุรีรัมย์เลยนะแต่ตอนไปเที่ยวที่อุดรนะสะบักสะบอมมากดูแขนดิอะไรอะเกิดอะไรขึ้น เนี่ย
โอ้โฮโดนตีเป็นแผลถลอกหมดเลยอะ
ถลอกหมดเลยทั้งเข่าทั้งแขน แล้วดั้งเธอก็หักด้วย เธอบอกว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดมาไอ้ที่แผลเข่าที่เห็นเนี่ยนะหนูรถล้มค่ะ <laughs> ไม่เกี่ยวกับกาด
ก็สงสัยตั้งแต่ตอนแรกแล้วเอ๊ะแผลมันไม่น่าจะโดนตีนะนี่น่าจะโดนถลอกปอกเปิกจากการมอเตอร์ไซค์ล้ม
มอเตอร์ไซค์ล้มจริงพี่อู๋ล้มเลยจ้ะ แต่ทีนี้เธอก็เจ็บเหมือนกันนอกจากถลอกปอกเปิกแล้วเธอก็โดนกาดตีด้วยไงคะเล่าย้อนเหตุการณ์ให้ฟังคืนเขาดาว31 ธันวาเธอไปกับเพื่อนสาวสองทั้งแก๊งเลย3
อืม
คน ปกติก็ดื่มกินเต้นสนุกสนานตามภาษาสาวสองแล้วเผอิญว่าตอนเต้นเต้นที่โต๊ะตัวเองแต่โต๊ะข้างๆก็สาวสอง
อ๋อเหรอ
อืม
พอเห็นหน้ากัน มาเต้นรวมกัน
ไปรู้จักกันที่นั่น
ไปรู้จักกันที่นั่นแล้วก็ยืนยันว่าตอนเต้นน่ะการเต้นน่ะหนูก็เต้นสไตล์ยั่วยวนเป็นปกติของสไตล์อยู่แล้วกางเกงในที่บอกว่าหนูไม่ใส่หนูใส่นะ เพราะว่าหนูยังไม่ได้ตอนก็คือยังไม่ได้ผ่าตัด
แท็บไว้
อืม
แป๊บไว้แล้วใส่กางเกงหนูยังไม่แปลงเพศก็เต้นยั่วเป็นเรื่องปกติไหมพี่น่ะ แล้วกาดมาหาว่าหนูถอดกางเกงจำคนผิดหรือเปล่า
อ๋อ
อืม
ตอนนั้นหนูก็ไม่ฟังนะคิดว่าเขาคงจำคนผิดแหละเหมือนกาดมาทักมาสะกิดแล้วไงก็เต้นต่อเต้นต่อจากนั้นเช็คบิลจะไปต่อร้านสองละเผอิญพอออกจากร้านปั๊บอ้าว
อืม
อุ้ย
เจอแก๊งเพื่อน
อุ้ย
ตอนออกไปเจอแก๊งเพื่อนนึกออกไหมคะ
ค่ะ
เออ
เพื่อนบอกเฮ้ยจะรีบไปไหนไปเต้นร้านนี้ก่อนก็คือเข้าร้านเดิม เธอก็จะกลับเข้าร้านเดิมปรากฏกาดไม่ให้เข้า
อืม
จังหวะที่กาดไม่ให้เข้าก็เลยเถียงกันแล้วเธอบอกโดนกาดชกดั้งหัก
โอ้นี่ไงสภาพ
สภาพ พอตำรวจมาตำรวจก็บอกไปโรงพักอยากเคลียร์ปัญหาอะไรกันไปโรงพัก ระหว่างที่เธอจะไปโรงพักขี่มอเตอร์ไซค์อารามว่าเมาล้มไปอีก ซวยซ้ำซวยซ้อนเธอไปฟื้นอีกทีนู่นโรงพยาบาล มีแผลโอ้โหเต็มไปหมดเลยน้องโชบอกอย่างนี้นะคะหนูอยากได้หลักฐานจะขอดูวงจรปิดในผับเขาปฏิเสธไม่ให้ดูบอกถ้าจะดูต้องจ่ายค่าเสียหายคนละ 20,000 หนูไปกัน3คนก็
อืม
60,000 ไหมพี่
อืม
เธอก็เลยไม่ยอมจ่ายค่ะก็เลยไม่ได้วงจรปิดมา
อืม
ฟังดูค่ะน้องโชค่ะ
เหมือนอารมณ์ประมาณลากผู้ชายไปห้องน้ำ แล้วส่วนตัวกาดเขาบอกว่าลากไปทำอนาจารซึ่งอันนี้หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำอะไร แต่เขาบอกว่าทำอนาจารแล้วเขาก็คิดว่าเป็นกลุ่มเดียวกัน เพราะว่าเห็นคนคนนั้นอ่ะ มาเต้นมากินด้วย เหมือนคนนั้นเขาก็เรียกไปเตือนแล้วหนึ่งรอบว่าแบบเออห้ามทำอนาจารนะในร้านนั่นนี่ แต่ทีนี้คนนั้นก็ยังมาเต้นเหมือนเดิม แต่ถ้าจะมาบอกว่าเต้นยั่วเต้นเมาเมาเกินอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าตัวเองเป็นการ์ดแล้วเราไม่ได้เรื่องนี้ก็ไม่ควรมาทำตั้งแต่แรกถูกต้องไหมคะพี่
เพื่อความเป็นธรรมไปหาคุณวรวุฒิยอดคัดเขาคนนี้เป็นใครผู้ช่วยผู้จัดการผับที่มีเรื่อง
อืม เออ
ทุกคนดูเรื่องหลังจากนี้ดีๆเพราะทางผับเขามีคลิปวงจรปิด
น่ะภาพนี้เราจะเป็นหลักฐานได้เป็นอย่างดี
หนังคนละม้วนเลย
เอาเหรอ
โอ้อยากเห็นแล้วใช่ไหมอยากเห็นเขาบอกอย่างนี้เปิดเลยคืน31ธันวาน้องโชกับแก๊ง เป็นยังไงบ้างนี่คือส้วมนะวันเกิดเหตุ
เอาแล้วเซ็นเซอร์อะไรอ่ะ
เซ็นเซอร์เพราะน้องถกชุดขึ้นมาเราไม่มีกกนจริง
อ๋อแล้วมันก็เห็นธงอ่ะ
ๆน้องโชว์งูอยู่
เอาอย่างนี้เขาก็กลัวเดี๋ยวลูกค้าคนอื่นจะมันจะเกิดปัญหาดิ
ก็ใช่ นี่คือสิ่งที่ทางร้านบอกอ่ะคุณนักข่าวคุณดูเองแต่เราเซ็นเซอร์ไม่ให้คนดูดูกับเรา
อืม
<laughs> นั่นแหละปีนโต๊ะแล้วยืนเต้นแล้วโทงเทงโทงเทงอ่ะ ที่น้องบอกว่าจำคนผิดจำคนผิดอ่ะคุณดูแล้วกันผิดไม่ผิด
อันนี้ในห้องน้ำเหรอ
ในห้องน้ำสภาพก็คือก็ไปเที่ยวก็ดื่มก็เมาอะแหละแล้วประเด็นคือมีโต๊ะข้างๆเพื่อนเขาหายไปคนนึงเป็นผู้ชาย
อืม
หายเข้าห้องน้ำไปกับสาวสองเขาก็งงว่าเฮ้ยหายไปนานขนาดนี้กลัวเพื่อนเป็นอะไร
เออ
อืม
ก็เลยขอให้กาดเข้าไปตามให้หน่อย ปรากฏเข้าไปแล้วก็อยู่ในส้วมส้วมก็ปิดล็อก ก็เข้าไม่ได้อีกเขาก็กลัวเฮ้ยเพื่อนจะโดนทำร้ายหรือเปล่าไม่ดีไม่ร้ายหรือเปล่าสุดท้ายต้องพังประตูส้วมเข้าไปกำลังกินงูกันอยู่ค่ะ
อ่ะ เอา
ก็คือ oral sex แล้วฝั่งนี้ก็เมาแอ๋นึกออกไหมสาวสองก็เมาแอ๋ แล้วที่เธอบอกว่าไม่ได้โชว์อวัยวะเพศโชว์เขาก็มีคลิปอยู่เป็นหลักฐานแล้วพอออกไปเต้นอีกรอบหนึ่งตอนนี้กาดเริ่มเตือนแล้วเพราะว่าเริ่มไม่เหมาะสมแล้ว
อืม
ก็ยังโชว์งูยังถลกอยู่จนมีบางช็อตเพื่อนต้องดึงกระโปรงลงให้อ่ะ ประมาณนี้เลยนะเราว่ากันไปตามคลิปหลักฐานนะเนี่ยเมาเดินเซยืนไม่ตรงแบบนี้ค่ะ
อืม
เหมือนคนไม่ได้สติแล้วเป็นไปได้ว่าน้องโชว์ภาพตัดภาพหายแล้วไง
เมาจำไม่ได้
อืม
จำไม่ได้ไงน้องก็เลยออกมาให้ข้อมูลแบบนั้น คุณวราวุธก็เลยบอกว่าน้องเต้น3 ทุ่มน้องก็แบบไปหมดแล้วอะ
อืม
แล้วแขกคนอื่นมาลูกค้าคนอื่นมาเขาก็แบบเอ๊ะยังไงดูวุ่นวายละ ก็เลยเชิญให้ออกจากร้านไปแล้วน้องก็พยายามทู่ซีจะเข้ามาในร้านอีกก็เลยเป็นเหตุคลิปหน้าร้านที่เราได้ดูกันไปนั่นแหละ ก็คือไม่ให้เข้าแล้วเพราะว่ามีการอนาจารอยู่ภายในร้านด้วยไงไปเหมือนกับไปโม้ไปแบบกินงูลูกค้าในร้านอย่างเงี้ย
อ่า
ก็ไม่โอเคแล้วส่วนคนที่ไปโพสต์ต่อว่ากาดทำร้ายคิดว่าน่าจะบาดเจ็บจากรถมอเตอร์ไซค์ล้มมากกว่าไอ้ที่ดั้งหัก ถลอกปอกเปิกไอ้ดั้งหักก็ไม่ใช่กาดด้วยเขาว่าอย่างนั้นนะซึ่งหนึ่งในกาดที่อยู่ในเหตุการณ์ชื่อว่าพี่ชาติชายบุญจูก็บอกว่าผมได้รับคำสั่งว่าแก๊งนี้ ไม่ให้เข้าร้านละ เพราะไปยืนเต้นอนาจารโชว์งูไปกินงูลูกค้า
อืม
<laughs> อย่างเงี้ย กาดก็ต้องทำหน้าที่ก็ไม่ให้เข้าร้านก็เลยเกิดเหตุการณ์ดังคลิป ส่วนคน ที่บอกว่าตัวเองดั้งหักจากกาดต่อยเขาบอกว่าน่าจะเป็นการชุลมุนจากการผลักกันแล้วล้มหรือเปล่า ล้มกันเองหรือเปล่าแล้วก็แบบกาดไม่ได้ทำเลยไม่ได้กระทบกระทั่งทำร้ายร่างกายแน่นอนยืนยันว่าฝั่งกาดไม่ใช่ฝั่งเริ่มแน่นอนฟังดูค่ะ
แกใช้ตัวกำลังจะปิดประตูก็เลยใช้ตัวบังไม่ให้เข้าทีนี้เกิดการผลักทำไมไม่ให้เข้าก็คืออย่างนี้ก็คือกลุ่มนั้นแหละครับ พอผลักผมไม่ได้ก็ใช้มือครับผมฟาดที่ใบหน้าครับแล้วก็อีกคนก็กระโดดต่อยครับ
เขายืนยันว่าเขากระเทยทำร้ายเราก่อน
ครับผมเพราะว่าตอนนั้นผมมือผมจับประตูอยู่สองข้างอย่างนี้ครับแล้วใช้ตัวครับบังไม่ให้เข้าครับ
สรุปเกมพลิกนะคะทั้งร้านกลายเป็นผู้เสียหายแล้วนะคะ
อืม
ฝั่งพันตำรวจโททองสุขชัยวงจันทร์รองผู้กำกับการสภ.วังสามหมออุดรบอกว่าผู้เสียหายนอกจากมีไม่รู้มีการ์ดด้วยหรือเปล่าเนาะอ่ะแล้วก็มีเจ้าของร้านใช่ไหมคะผู้จัดการผับแล้วก็คนที่โดนกินงูอ่ะ
อืม
ไม่แน่ใจว่าเป็นผู้เสียหายด้วยหรือเปล่านะ
อ๋อ
นั่นแหละ
แกจะมาเป็นพยานหรือเป็นเจ้าทุกข์ล่ะ
อื
<laughs> ไม่รู้จะอายหรือเปล่าเนาะหรือ
ม
เออ
ยังไงไม่แน่ใจแต่ยังไงก็จะสอบปากคำทั้งสองฝั่งเพื่อความเป็นธรรมค่ะ
เออ
แล้วคงจะต้องเก็บข้อมูลกันยกใหญ่เลยอะแต่ภาพจากกล้องวงจรปิดมันก็ชัดดีเนาะก็จะได้รู้กันไปนะคะ
ชัดอะตรงป้ายเซ็นเซอร์นะชัดชัด
ไม่ตรงตำรวจเขาไม่มีเซ็นเซอร์หรอกเขาจะไปมีเซ็นเซอร์ได้ไงแต่ออกหน้าจอช่อง8มันก็ต้องมีเซ็นเซอร์ไม่งั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นทะลุโป่ง
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด Subscribe ข่าวช่อง8